สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มากับผู้บ่าวค่ะมื้อนี้ <laughs> มากับป๋าบอลค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มากินลาบเหนือค่ะ
อืม
ฝีมือป๋าบอล
ครับ
มื้อนี้สิเป็นแปลกๆแหน่จักหน่อยได้ค่ะพี่น้องบ่มีไฟเปิดใส่อาหาร
ไฟดับ
เอ้ย น้ำความจริงด้วย ไฟดับค่ะพี่น้อง
ครับ
มามาแซ่บๆก็สมค่ะ
ลาบเหนียวทางเหนืออ๋อ
ลาบเหนียวเนื้อลาบขมนะคะ
มะแขนเมืองลีครับของจังหวัดน่าน <laughs> ครับ
มาแคน
มะแขนตำบลเมืองลีครับแหมขึ้นชื่อของจังหวัดน่านเนาะ
มาแคนอันจังหวัดน่านนี่ตรงตำบลเมืองลีป่ะปะตำบลค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
มันสิหอมค่ะพี่น้อง
มันจะหอม
หอมมีเอกลักษณ์นะคะ
ใช่
มาค่ะเอาเลยค่ะ
เอาเลยไหม โอ้โห
น้ำเห็นบ่ค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าน้ำเห็นสมกับปลาบอนเด้ เห็นอาหาร
อืม
ลาบ มีต้มพร้อมเด้ค่ะ เสื่องไว้คนละถ้วย เสื่องไว้เข้าใจอยู่บ่ปะ
อืมอะไรนะ
เสื่องไว้
เสียงไว้
อืม
เสียงไว้เป็นยังไงอ่ะ
ซ่อนไว้ยังไงคะ
อืมอืมอืม
อืมมาละหน้าป้าบอลหน้าแดงค่ะหน้าหนาวมาก
อืมวันนี้ไปหลายกิจกรรมเนาะวันที่ห้าธันวาครับวันพ่อแห่งชาติเนาะอืมอืม
หอมแขกข้าวเหนียวเป็นข้าวไหม้ค่ะ ก็เลยเหนียวติดมือ
อืม
ผักหลายค่ะค่ะ ข้าวตองค่ะ
นี่อะไรนะ
ใบหูเสือค่ะ
อืม
หนูเรียกใบหูเสือ ลิ้นชาเลยค่ะ
อืม
มาแค้นไม้พร้อมค่ะ
ของแท้
ค่ะ มาแค้นเพิ่งตากแห้งค่ะพี่น้อง
เป็นยังไงมะมะแข่นเขาเป็นไง <laughs> เหมือนเครื่องเทศเนาะ
คนบ่เคยเห็นก็สิ บ่ฮู้จักเด้เนาะค่ะ นึกนึกกินบ่ออกพู้นแหล้ว
อ่า เหมือนเครื่องเทศชนิดหนึ่ง
เป็นคือจั่งอั่นสมุนไพรเป็นคือจั่ง อืมเครื่องเทศนั่นล่ะค่ะ ป๋าบอลกินผักเก่งค่ะ ศัตรูพืชเพิ่นว่าค่ะ
บอลทำลายพืช
คักกว่าหนอนพุ่นได้ค่ะเนี่ย
ไม่ได้บอลทำลายชาตินะบอลทำลายพืช
สะระแหน่ค่ะ
มะแขวนแบบ แรงมากเลยนะครับ
ลิ้นชาเลยค่ะ ใส่หลายๆมันก็ ลิ้นชาค่ะพี่น้องคล้ายๆเฮากินอันดอกคานะคะ เผ็ดเหรอคะ <laughs>
อืม มะแขวน สุดยอด
สมมาอยู่แรกๆสมก็กินบ่เป็นเด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่า กินเทื่อแรกก็มักเลยมักมาแคนใส่ลาบนะคะ ใส่ใส่ลาบเนื้อลาบดิบ มันหอมมันแซ่บค่ะ แต่ว่าไปใส่เมนูอื่นสมก็บ่บ่ค่อยมักค่ะ ใส่ลาบนี่ ที่สุดแล้ว มันเผ็ดเพราะอันนี้นะป๋า
หืม
หอมแขกน่ะ
เนาะ
คำสุดท้าย <coughs> เฮ็ดแบบ พอดีเลยค่ะ พี่น้องที่ว่าเฮ็ดหน่อยบ่แม่นเด้อค่ะเต็มถาด อืมสีเนื้อมันเป็นคำๆใช่ไหมคะป๋า อืมพ่อเบิดแล้วใบตองเห็นเขียวอยู่ค่ะ ไปละค่ะมื้อนี้สมกับพามากินอีหยังก็ปะ
ลาบเหนียว
อืมสิใส่ชื่อคลิปว่าอีหยังนะคะ ลาบเหนียวลาบขมเนาะค่ะลาบขมทางเหนือ กับต้มขม มากับผู้บ่าวเหนือ
อืมลาบลาบเมืองน่านเนาะ
กิน จ้ะลาบเมืองน่าน ไปละค่ะแซ่บค่ะค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเขามาติดตามรับชมเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจส่งมิตรคลิปต่อๆไปค่ะสมสากับปาบอลค่ะ
ครับผม
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ